สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก นักค้าสลากทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครอง สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ช่วงนี้คง สอบปลายภาคแล้วนะครับ สอบปลายภาคแล้วก็คงเตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่อ ขึ้นชั้นใหม่กันแล้วนะครับ ดูหนังสือเยอะๆนะครับสำหรับคนที่ยังสอบไม่เสร็จนะครับ มีอะไรสงสัยอะไรก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับ มีโอกาสจะมาตอบมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ หลายคนก็คงต้องเปลี่ยนโรงเรียนแล้วนะครับม.3 ป.6 นะครับม.6 ก็ขอให้ได้ที่เรียนดีๆนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนกันแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับการเรียนทั้งหลายแหล่นะครับ มาดูเพื่อนๆสมาชิกนักค้าสลากนะครับนักค้าสลากมีข่าว ในการยืนยันตัวตนว่าเป็นนักค้าตัวจริงนะครับ วันนี้มาคุยเรื่อง นักค้าตัวจริงนะครับ สำหรับคนที่เป็นนักค้าหน้าใหม่นะครับ นักค้าหน้าใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่า ยังเข้าหน้านี้ไม่เป็นหรือว่า ยังเปิด หน้านี้ไม่เป็นเนี่ยไม่ได้นะแสดงว่า ให้ท่านเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ เตรียมตัว อาจจะเตรียมตัวจบจากเน็ตแบงก์จากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และเสร็จแล้วถ้าเกิดเข้าหน้านี้ได้ก็แสดงว่าท่านพร้อมสำหรับการเป็นนักค้าหน้าใหม่แล้วนะครับ นักค้าหน้าใหม่ต้องเข้าหน้านี้ได้แล้วเสร็จแล้วก็ จะสามารถสั่งซื้อสั่งอะไรได้นะครับ ก็ ตรวจสอบตัวเองด้วยนะครับ ใครยังไม่พร้อมที่จะมาถึง หน้าซื้อหน้านี้ได้นะครับ ทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีชื่อผู้ใช้หรือไม่มีรหัสผ่านนะครับ ก็ ติดต่อธนาคารกรุงไทยครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ เพราะว่าเขาคุมบัญชีของท่านอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ มีแล้วก็ลองเช็คดูว่าเราสามารถที่จะเข้าและเราจะมี username หรือมี password หรือยังนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถ ถอนโอนโดยผ่านหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอแบบนี้นะ ไม่ใช่หน้าจอของกรุงไทยเน็กธนาคารกรุงไทยนะครับ เพราะว่าหน้าจอแบบนี้จะเป็นหน้าจอเพื่อใช้ในการซื้อ-จองสลากล่วงหน้ากับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ มาเตือนไว้มาให้เตรียมตัวนะครับลองถ้าเกิดใครไม่มีก็ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ตอนนี้ข่าวที่เพิ่งมาเมื่อคืนนะครับ ข่าวเพิ่งมาเมื่อคืนนะ สามทุ่ม41 นาทีนะครับ เมื่อคืนวันที่ 4 มีนาวันนี้วันที่ 5 นะครับ ถ้าใครไปรับหวยแล้วก็คงพอทราบรับสลากที่ไปรษณีย์แล้วคง คุยกันเรื่องนี้เยอะนะครับ คงไม่มีเรื่อง ที่มีการ พูดกันน้อยกว่าเรื่อง ผลไม้อยู่ข่าวเดียวก็คือข่าวหวยนี่แหละนะครับ แต่ข่าวเรื่องผลไม้ รสหวานข้างในแดงก็จะอยู่ในอันดับสูงสุดนะครับแต่อันนี้เรื่องสลากต้องเป็นอันดับ2แน่นอนสำหรับพวกเรานะครับมาดูครับ ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่องให้ผู้ใช้จองล่วงหน้าสลาก ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมนะครับรายเดิม ปี 2558 ยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงนะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าฉันเป็นนักค้าตัวจริงฉันเดินมาทั่วประเทศแล้วอะไรนะครับ แต่พอไป โดนตำรวจจับก็กลายเป็นนักค้าตัวจริงเหมือนกันนะครับที่มีข่าวอยู่นะครับที่โดนกันไปเยอะเลยนั่นก็ จังหวัดเลยนะครับก็ดูให้ดีๆด้วยนะครับอันนี้ จากกองสลากเลยนะครับ ได้ ออกกฎเกณฑ์เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงมานะครับลองมาดูว่า กองสลากออกมา อย่างไรบ้างนะครับเพื่อให้ คนรุ่นคนเก่านะครับคนเก่ากลุ่มเก่าที่สามารถสั่งซื้อจองได้ตั้งแต่ปี 2558 เนี่ย จะได้ยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงนะครับมาดู ประกาศของสำนักงานสลากนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลองมาดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็นประกาศของสำนักงานสลากเลยนะครับไม่ใช่ข่าวอื่นนะครับไม่ใช่ข่าวแต่เอาประกาศมาอ่านเลยดีกว่านะครับมันจะได้ไม่เพี้ยนไปนะครับสำหรับคนที่ กำลังรอข่าวอยู่นะครับคนที่ เป็นคนรุ่น 2558 นะครับซึ่งเป็น ผู้ค้ารายเดิมนะครับซึ่งลงทะเบียนไว้ทั้งหมด เห็นบอกว่าแสนกว่านะครับ150,000หรือ170,000เนี่ยมันจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ต้องดูอันนี้นะครับกฎเกณฑ์อันนี้เพื่อที่ตัวเองจะได้ รับการยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากตัวจริงนะครับไม่ใช่ส่งขายไปทั้งกล่องแล้วเสร็จแล้วก็ให้ มาพูดยืนยันว่าตัวจริงตัวจริงอยู่นะครับมาดูว่า ประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับสั่งให้เราทำยังไงมั่งนะครับ มาอ่านนะครับเขาบอกว่าประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรื่อง ให้ผู้ซื้อจองสลากให้ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมปี 2558 ยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงนะครับ ตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการดำเนินการโครงการซื้อจองสลากล่วง ซื้อจองสลากล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยเปิดให้ลงทะเบียนรับสมัครและคัดเลือกผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายใหม่ ปี 2565 และเปิดลงทะเบียนรับสมัครคัดเลือกผู้ซื้อจอง ล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมปี 2558 เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคา และให้ได้ผู้จำหน่ายสลากจริงผู้ ที่จะสามารถจำหน่ายสลากให้กับประชาชนในราคา 80 บาท 80 บาท สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงกำหนดให้มีการคัดกรองผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิม ปี 2558 นั้น นะครับ อาศัยอำนาจตามมาตรา 13 วงเล็บ 7 และมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. 2517 ประกอบด้วยมติคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลในการประชุมครั้งที่ 1/2565 เมื่อ 27 มกราคม 2565 ให้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติคัดกรองนะครับนี่เป็นหลังจากประชุมมาแล้วนะครับ หาผู้จำหน่ายสลากจริงในราคา 80 บาท จากผู้ลงทะเบียนเป็นผู้จองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมปี 2558 วงเล็บเฉพาะผู้มีสิทธิ์ทำรายการได้ณปัจจุบันที่ได้ลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์ www.glo.or.th ซึ่งมีรายชื่อตามท้ายประกาศฉบับนี้เท่านั้น คนเป็นคนเก่านะครับแล้วก็ไปสมัครไว้นะครับแล้วก็ดู รายชื่อ ตามท้ายอันนี้นะครับว่ามีรายชื่อหรือเปล่านะครับ โดยมีแนวทางตรวจสอบตั้งแต่งวดวันที่ 16 นะครับงวด 16 งวด 16 นะครับก็คืองวด ที่ไปรับวันนี้นะครับ 16 มีนาคม 2565 ถึงงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 โดยให้เลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งเลือกนะครับหรือจะเลือกทั้งสองวิธี ได้ดังนี้นะครับ วิธีการใดวิธีการหนึ่งก็ได้หรือจะเอาทั้งสองก็ได้นะครับมาดูวิธีที่1นะครับ1วิธีที่1ให้ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลดาวน์โหลด QR Code ที่เว็บไซต์ www.salak80.net และพิมพ์ QR Code มาติด ไว้ที่บริเวณจุดจำหน่ายสลากของตนและขอให้ประชาชนผู้ซื้อสลากช่วยแจ้งยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงในราคา 80 บาทอย่างน้อยงวดละ100 คนนะครับ โดยให้ดำเนินการดังนี้นี่ครับอันนี้ QR Code นะครับ 1.1 ขอความร่วมมือจากประชาชนผู้ซื้อสลากเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน Line โดยเพิ่ม Line @GLO Lottery Line OA นะครับ Line Official นะครับเป็น Line Official ของสำนักงานสลากนะครับก็คือ @GLO Lottery นะครับ 1.2 ขอความร่วมมือจากประชาชนผู้ซื้อสลาก QR สแกน QR code และส่งผ่าน LINE นะต้องสแกนก่อนแล้วก็ส่งผ่าน LINE GLO Lottery เพื่อยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงนะครับก็ อันนี้ก็ ซื้อก็สแกนแล้วก็ ส่งผ่าน LINE ไปนะครับ วิธีที่ 2 ให้ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้า สลากกินแบ่งรัฐบาลทำการสมัครแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและให้ทำการจำหน่ายสลากด้วยการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินอย่างน้อยจำนวน200ใบต่องวดนะครับ ต้อง ใช้เป๋าตังและถุงเงินอย่างน้อย200ใบต่องวด กรณีที่ผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะดำเนินการทั้ง2วิธี คือ การขอความร่วมมือจากประชาชนผู้ซื้อสแกน QR Code เพื่อยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงในราคา80 บาทและการจำหน่ายสลากด้วยการซื้อขายในราคา80 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงิน จะต้องมีการยืนยันจากประชาชนผู้ซื้อสลากว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริง ผ่าน QR Code อย่างน้อยจำนวน50 คนต่องวด50 คนนะครับ และจำหน่ายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินอย่างน้อยจำนวน100ใบต่องวดก็ครึ่งๆนะครับถ้าทำทั้ง2อย่างก็ต้องอย่างละครึ่งๆข้อ 3 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะดำเนินการสำรวจและตรวจสอบผู้ลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากด้วยตนเองจริงในราคา80 บาท ตามจุดจำหน่ายที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ มีการตรวจด้วยนะครับเขาบอก 4 ครับ ให้ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยัน ตัวตน ที่ ธนาคารกรุงไทยนะครับทุกสาขาภายในวันที่ 10 มีนาภายในวันที่ 10 มีนาถึง 16 เมษายนให้ผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ซื้อจอง ล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันนะครับตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาในวันที่ 10 ถึง 16 นะครับแปลว่าทุกคนนะครับทุกคนต้องไป ยืนยันตัวตนนะครับ ข้อ 5 หากตรวจพบว่าผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ปฏิบัติตามประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับนี้โดยไม่แจ้งเหตุจำเป็น ว่าไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยเหตุใดพร้อมหลักฐานประกอบการพิจารณาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะสงวนสิทธิ์ไม่นำข้อมูลเสนอต่อคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อประกอบการพิจารณาแต่งตั้งเป็นผู้ซื้อจองสลากล่วงหน้า เป็นผู้ ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ ถ้าไม่ทำเขาไม่เสนอชื่อขึ้นไปนะข้อ 6 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทรงไว้ซึ่งสิทธิที่จะพิจารณาว่าผู้ใดสมควรเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามประกาศนี้ ให้ผู้อำนวยการสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นผู้วินิจฉัยและคำวินิจฉัยถือเป็นที่สุด ดังนั้น เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือเกิดความสับสนหากมีข้อสงสัยโปรดติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารและเรื่องราวร้องทุกข์ call center หมายเลข 025289999 ในวันและเวลาทำการ จึงประกาศไม่ทราบทั่วกันนะครับประกาศวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2565 นะครับพันโทหนุนสันสนาคมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้เป็นประกาศนะครับประกาศเกี่ยวกับการปฏิบัติ ตนของรายเดิมนะครับรายเดิมอย่าลืมนะครับซื้อขายต้องผ่าน มี QR code นะครับสแกน QR code หรือใช้เป๋าตังถุงเงินนะครับ <coughs> แล้วต้องไป อะไรนะ ต้องไปยืนยันตัวตนนะครับข้อ 4 เนี่ย <coughs> ให้ผู้ที่ลงทะเบียน นะครับไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย 10 มีนาถึง 16 เมษายนนะครับต้องไปนะครับ อันนี้เป็นงานที่นอกจากที่จะขายแล้วทำตาม เมื่อกี้แล้วต้องไปยืนยันตัวตนด้วยนะครับว่ามีตัวตนอยู่จริงนะครับที่ธนาคารกรุงไทย นะครับ 10 ก่อนนะครับ 10 มีนาถึง 16 เมษายนนะครับก็ เดือนนิดหน่อยนะฮะเดือนนิดหน่อย ก็ต้อง มีหน้าที่เพิ่มขึ้นนะครับนอกจากที่จะขาย ในราคา 80 บาทแล้วต้องทำโน่นทำนี่แล้วเสร็จแล้วต้องไปยืนยันตัวตนด้วยนะครับ เรามาดู รายชื่อนะครับรายชื่อผู้ลงทะเบียนสมัครนะครับดูนะครับรายเดิมนะครับพวกทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับรายเดิมปี 2558 นะครับโอ้โหนี่ใครได้เลขที่ 1 นี่ เท่เลยนะครับ มีชื่อมีนามสกุลเต็มไปหมดเลยนะครับ รายชื่อผู้ที่ลงทะเบียนสมัครเป็นผู้ซื้อจองสลาก กินแบ่งรัฐบาลรายเดิม 2558 นะครับ การหาชื่อนามสกุลตนเองนะครับลองทั้งหมดนี่มีอยู่ทั้งหมดนี่นะครับอันนี้หน้าตั้งแต่หน้าที่ 3 ไปเนี่ยนะครับ ดูตรงนี้นะครับบนซ้ายนะครับหน้าที่ 3 หน้า 1 กับหน้า 2 เป็นประกาศใช่ไหมครับตั้งแต่หน้าที่ 3 เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง 4,312 หน้านะครับ 4,000 กว่าหน้าเนี่ยเป็นผู้ ลงทะเบียนสมัครเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายเดิมนี่เฉพาะรายเดิมนะครับ 4,310 หน้านะครับผมตัดออก2หน้า <laughs> ซึ่งเป็นประกาศนะครับลองดูซิ ลองค้นหาชื่อนามสกุลผมสิเจอไหมนะครับ ลองนะครับผมคลิกไปที่ แว่นตาอันนี้นะครับบนซ้ายนี่หลังเลขนะครับแล้วก็แต่ชื่อ นายนะครับ นายด้วยนะครับ จะเจอไหมเนี่ย นะครับ มี0/0นะแสดงว่าไม่เจอนะครับ หรือวิธี หาไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับ ครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้แหละก็ ลองดูนะครับ เขาคงสู้ไม่ไหวนะครับระบบคงสู้ไม่ไหว นะครับก็ลอง หาดูนะครับถ้ามีรายชื่อแล้วก็อย่าลืม ขายด้วยวิธีที่ว่านั้นนะแล้วไปรายงานแล้วไป แสดงตัวตนด้วยนะครับมาแล้วครับ มีอยู่76คนนะครับชื่อเหมือนผมนะครับมาดูนามสกุลเหมือนผมต้องมีไหม อันนี้รวมวัฒนะสุวัฒนะทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับ จะดูว่าจะเจอไหมนะครับ เขาคงใช้เวลาเนี่ย เจอก่อนที่ เขาจะบอกว่าเจอด้วยนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียงอันดับมาแล้วนะครับอันนี้เรียงมาเรียงตามชื่อเลยนะครับนี่นะครับ ชื่อเดียวกันเยอะเลยนะครับ นี่นะครับนี่แน่นอนนี่มาแล้วนะครับ ผมได้อันดับที่ 5,000 105,227มีชื่อนามสกุล <laughs> ก็ลองค้นหาดูนะครับก็หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือจัดการเรื่องการค้าให้ เป็นไปตาม กฎกติกาที่เขาบอกนะครับถุงเงินเป๋าตังสแกน QR code นะครับแล้วก็อย่าลืมไปรายงานตัว ใช้คำว่าไงเดีย ไป รายงานตัวเหรอ <laughs> คงไม่ใช่ไปรายงานตัวนะ ครับ นะครับ ซื้อขายด้วยกระเป๋าตังถุงเงินแล้วก็มีการสแกน QR code นะครับแล้วก็อย่าลืมไปยืนยันตัวตนนะครับไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา10 ถึง 10 มีนาถึง 16 เมษายนนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับได้เป็นนักค้า ที่แท้จริง สักทีนะครับ สักทีโน่นนะครับพฤษภารู้ผลแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครูสุวัฒน์ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับข่าวดีๆจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ please อย่าลืมกดสับนะครับ <laughs>